สวัสดีครับน้องๆ สมบัติของผู้ดีวันนี้เสนอตอน ผู้ดีจะต้องยืนนั่งตามลำดับสมควร หรือถ้าแถวคอยต้องตามลำดับก่อนหลังนะครับ
คุณลุงมาเยี่ยมพวกเราอีกแล้วเหรอครับ ดีใจจัง
ฮ่า ฮ่า
ทำแบบนี้ไม่ดีนะลูก ยืนค้ำหัวผู้ใหญ่ปีนป่ายขึ้นไปแบบนั้นไม่เรียบร้อยเลยนะ
อ้าว นี่หลานๆลุงมีขนมมาฝาก
ฮ่า
มาหยิบไปกินกันสิ ไม่ต้องแย่งกัน รอให้น้องหยิบก่อน แล้วค่อยหยิบนะสันติ
สันติ มานี่สิลูก มาทักทายคุณลุงหน่อย
ว่า น่าเบื่อจัง
ไม่ดีนะ คุณลุงเขาเป็นแขกมาเยี่ยมบ้าน นายควรจะให้เกียรติไปต้อนรับพูดคุยกับเขาสักหน่อยนะ
ไม่เอานะ คนเยอะฉันไม่ชอบ
เธอน่าเพื่อมารยาทที่ดีในการอยู่ร่วมสังคม นายไม่ควรมาหลบๆซ่อนๆอยู่แบบนี้นะ ดูสิ ทุกคนกำลังรอนายอยู่ อย่าทำไม่ดีแบบนี้กับพวกผู้ใหญ่เลย เขาจะไม่เอ็นดูเรานะสันติ
อืม ก็ได้ เพื่อมารยาทที่ดี ต้องยิ้มด้วยสินะ <laughs>
อย่างนั้นแหละ ยิ้มกว้างๆไว้ ไปเร็วเขาเถอะ
งั้นโชคดีบุญเจิม
แล้วเจอกันสันติ
ไงสันติ กินข้าวด้วยกันนะวันนี้นะ
ครับ